เอาเล่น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 กันเล่นกัน วันนี้น้องธัญญ่ามาขึ้นบ้านใหม่นะครับ มีเพื่อนสองคน โอ้โห ที่นอนจะไม่พังเหรอจ๊ะ มีแต่คนอ้วนๆเลย โอ้ มีแต่คนอ้วนๆเลย ไอ้คนเสื้อเขียวนี่ ไอ้คนเสื้อเขียวนี่อ้วนกว่าเพื่อนเลยนะครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องน้องธัญญ่าพาเลาะครับผม ไปติดตามได้นะครับ ที่ช่องน้องธัญญ่าพาเลาะนะครับ เอา เอาคนอ้วนๆเป็นไรครับเนี่ย บาดเจ็บเหรอครับ อุ๊ย เกิดอุบัติเหตุ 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 เกิดอะไรขึ้น
นี่ถ่ายของจริง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับผม คนอ้วนๆบาดเจ็บ
คนท้องบาดเจ็บ
ชื่ออะไรนะ พี่อะไรนะคะ คนนี้พี่อะไรคะ ชื่อพี่อะไรนะ
ชื่อมีน
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมีน
มีน คนนี้เลยคะ
ชื่อบีค่ะ
ครับผม คนนั้นชื่ออะไรคะ
พี่เบบี้ค่ะ
ชื่อธัญญาค่ะ อย่าฟังโกหกนะคะ โอ้ ดูดีครับ วันนี้น้องธัญญามีเพื่อนใหม่เลย มีเพื่อนอ้วนอ้วนอ้วนมากเลย โอ้โห โอ้
ขากระดึก ขากระดึก ขากระดึก
ท่านผู้ชมคะ
ขากระดึก
ที่นอนจะไม่พังเหรอคะ คนอ้วนๆคนนั้นอ่ะ
ขากระดึก ขากระดึก
อื้อหือ มีแต่หมู มีแต่หมูทั้งนั้นเลย อื้อหือ คนนี้เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย เล่นจนง่วงนอนเลยเหรอคะ
ยังไม่ถึงเลย
อ้าว คนเสื้อเขียวนี่อ้วนๆนี่ก็เหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่น้องธัญญาไม่เหนื่อยนะฮะ เห็นไหม โอ้ โอ้ ถ้าคนอ้วนๆนี่มันจะเหนื่อยเร็วนะคะ สองคนนี้เหนื่อยแล้ว สองคนนี้ อ้าว ไม่ไหวแล้ว คนนี้จะนอนแล้ว สองคนนี้จะ น้องธัญญายังสบายสบายอยู่เลย โโอ้ แต่สองคนนี้ สองคนนี้ สองคนนี้ไม่ไหวแล้ว อ้วน อ้วนเหนื่อย โอ้โห น้องธัญญ่ายังแข็งแรงอยู่เลย เห็นไหม เห็นไหม คนผอม คนผอม
ของจริงเลยคือด้วย
ส่วนสองคนนี้ไม่ไหวแล้ว อ้วน อ้วนมาก
แต่สมองกันแน่
อย่าลืมติดตามที่ช่องน้องธัญญ่าพาเลาะด้วยนะคะ
เอ๊ะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ เออ นี่ และจะเห็น อ้าว น้องธัญญ่า มาสวัสดี บ๊ายบาย สวัสดี บ๊ายบายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อุ้ย